สวัสดีครับโค้ชชลพันธ์ครับวันนี้ขอความรู้สึกหลังเกมการแข่งขันนัดนี้หน่อยครับหลังจากเก็บชัยชนะได้ในบ้านวันนี้ครับ
ครับก็กว่าจะได้นะก็อึดอัดนะครับผมผมยอมรับว่าปีนี้ทรงฟุตบอลของเราอ่ะ น้องๆก็ทำหน้าที่เต็มที่ละแต่ว่ามันไม่มีสกอร์ นะครับแต่ละแต่ละแมตช์รูปเกมรูปแบบการเล่นของเราก็ถือว่า อ่าไม่ขี้เหร่เลยแหละแต่เราเหลือจังหวะสุดท้ายครับในฤดูกาลนี้ครับผม
แล้วเป้าหมายในนัดหน้าครับเจอทีมที่ไม่แพ้ใครมาทั้งครึ่งฤดูกาลหลังอย่างโรงสีแม่ใจเนี่ยมีการเตรียมตัวยังไงครับ
ครับก็ก็พร้อมที่จะเล่นกับโรงสีแม่ใจครับฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่ต้องยอมรับว่าณชั่วโมงนี้โรงสีแม่ใจลงตัวนะครับทีมเขาลงตัวแต่แม่โจ้ก็เต็มที่ นะครับเต็มที่ทุกแมตช์ก็ก็ ก็ไปสู้กับโรงสีแม่ใจสนุกนะครับแมตช์เจอโรงสีครับผม
แล้วการที่เราไปเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยเรามีรู้สึกมีความกังวลอะไรไหมครับ
ครับไม่มีกดดันอะไรเลยเพราะว่าปีนี้ผมบอกแล้วว่าแชมเปี้ยนลีกเราก็ไม่ถึง ตกชั้นเราก็ไม่ตกละเราไม่มีกดกดมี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 ความกดดันสักอย่างหนึ่งน้องๆก็เราเราก็ก็ เล่นธรรมชาติขึ้นนะครับผมไม่มีความกดดันที่จะไปเยือนโรงสีแม่ใจครับ
แล้วเป้าหมายฤดูกาลนี้คาดไว้ว่าอันดับประมาณเท่าไหร่ครับ
คาดหมายที่คุยกับน้องๆทุกวันวันนี้ขอติดอ่า ไม่ต่ำจากอันดับห้านะครับขอติดหนึ่งในห้าก็ก็โอเคละกับกับว่าเรามาตรฐานของทีมเราไม่ดีเลยปีนี้ขอติดหนึ่งในห้าก็ ก็โอเคแล้วผมคิดว่า
ครับผม ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม